อืม อืมอะดีอะดีอะดี หันหนา บาทนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมือนี้พี่น้องเอ้ย มาตึกกระดุ้งคือเก่าพี่น้อง มือนั้นคือคือสะดอกมือนี้มาลองมืออีกก่อนมือนี้ มาตึกลองมืออีกมือนี้ สิตึกยับขึ้นไปพุ่นแหละเลาะขึ้นไปพุ่นแหละทางพุ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเลาะไป มันบ่เลิกเท่าไรทางนั้น ทางนี้มันอยากเลิกอยู่คือเมื่อวานนี่ มองเลิกมองตื้นให้แหละวะตึกก็ได้ มาลองมึงเด้อมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นแนวใด กำลังเตรียม เดี๋ยวเตรียมกระดุ้งก่อนพี่น้อง กำลังสิลง พุ่นแหละไปเจอกันอยู่พุ่นแหละโลด มองพุ่นแหละ สิตึกเริ่มจากพุ่นแหละก่อน ทางหน้าพุ่น ตึกขึ้นไปเทิงพุ่นละเลาะไปพุ่นแหละ ไป มา อึบ เลิกจักหน่อยมองนี่ เออดี โอ้ตัวเดียว แต่หักโอ้ขนาดตัวใหญ่ ตัวเดียวก็เอา ดิโอ้ปลาโจก ปลาโจกน้อย เอา งาน มา เอาอีกดู ฮาดีโอ้ เออคือพี่น้องเลย บาทที่สอง ป่างาม ดี เอา สิบอกใครในบ่มือนี้ก็ได้ มา อึบ อืม อืม สาม สามตัวบาทนี่เดี๋ยวเอาเนี่ยตักก่อนบาทนี่ นั่น งาน เอาใครอยู่ดอก ก็หินบ่ มามุงนี้เลิกเติมได้มุงนี้อึบ ป่าบ่เลิกป่ะนี่ เออหาดิ โอ้ เออบาทนี่อ่าน อันดี มาลงมา หาดิ โอ้บักใหญ่เลย เอา โอ้ ใครอยู่ตัวเดียวก็ได้ คุ้มอยู่ดอก เอา มา อึ๊บ อืม ปลายังบานนี่ ปลาขาวเนี่ยปลากาน้ำ เอา งาน โอ้เอาอันนี้ออกก่อน หญ้านี่ หญ้ามันหลายแต่แท้ มา ก่อน ก่อนก่อนมาก่อนอือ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 ฮะดี เออ โอ้โหคืออยู่ บาทนี่ ใครอยู่ใครอยู่เป็นแน่นี่ โอ้ปากกาตัวนั้นอยู่เทิง ลงมาลงมา ปากกาตัวนั้นบนลงมาเลย โอ้ ไว้หันก่อน เดี๋ยวสปดเอาก่อน พูดอะ เป็นแน่ใด ติด <laughs> ติดขนาดบ่ อืมบาดนี้เอาลงบาดนี้ นั่น วางยากในจักหน่อย โอ้ฟองเหือขนาดบาดนี้เอายกก่อน เหือมาหานะหาดีหาดี หาดีหาดีหาดีโอ้ ยังหมานอยู่ได้ เดี๋ยวเอาด่างตักก่อน หาดี งาน เออ ได้การอยู่ได้การอยู่ เลิกกัน ยังพอได้อยู่ อ่าเอา มาโอ้ยฟองเหือ เหือก็จะมาหาป่า อือ ดี จักโตนี่ สองเอา น้ำลึกๆเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันน้ำลึก น้ำลึกน้ำลึกช่วงนี้ อืม มา อืมเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ฮันดี ว่า โอ้ซับตาก็กระถึกน้องๆเดี๋ยวปลดดูซับตานี่ก็ ป้า อือหือเอา ฮันดีโอ้มีหอบปลาเข็งบาทนี่ นั่น เอา โอเคอยู่แบบนี้ คืออยู่ มา อึ๊บ โอ้บ่เจ็บบ่ ฮะดิโอ้ยังได้อยู่บ่เจ็บก็ได้ ตั้งบ่เจ็บ ที่มันบ่เรียบ น้ำกระปานนั้น เอา ยับไปจักหน่อย เออ มา อึบ อืมฮะดีโอ้ใครอยู่ใครอยู่ บาทนี้ก็ได้ เอา โอ้ คืออยู่ดอกพี่น้อง เอา อืม มา อึ๊บ อืม จักมันหยังพี่น้องพุระ มันหยังระบาดนี่ โอ้อยู่พูดก็มี บ่ลงมาซะ บ่ลงมาเอา เอานี่ก่อน ว้าย บ่ถึก เอาตัวนั้นก่อนปุ๊ ก่อนตัวนั้นก่อน ติดอยู่พี่ มาดิ เอา เอาเกาะ เกาะขี้ป่า อืม เป็นผักเนาะ เอา มา อึ๊บ อืม อืมหันดี หันดีหันดี โอ้ปลาเก้งอยากแต่กอเนาะ เดี๋ยวเด็ดออกก่อน เพิ่นอยากเกาะ เอา อืมคือ แบบนี้ อ๋อ โอ้ปลากุลาม ตัวบักใหญ่เนาะ เอา มา อึ๊บ อืม อันดีเอาละ รุ่นนี้ นั่น โอเคละ <laughs> อันดี นั่น เอาใครได้พี่น้องไอ้ป่ายามนี่ ตัวมันงาม บ่คือยามนั้นเด้ เอา มา อึ๊บ อืมหานดีโอ้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ น้ำลึกก็ยังไข่อยู่พี่น้อง ฮะ นั่น โอ้ เป็นโน่นเลย เอา อึ๊บ อืม อืมอันดีอันดีอันดี อันหนา บาทนี่ หันห่านห่านโอ้ยมีแต่ปลากุลามเลย บาทนี้ ปลากุลามอย่างเดียวเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยเด้ ตัวปลา โอ้ ได้การแบบนี้ เฮ้อ แต่ปลากุลามมันนี่คักแล้วพี่น้องเลย มา อึ๊บ อืม นั่น นั่น อันดี เออ ป่ามีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ป่า น่ะ โอ้ได้การอยู่ได้พี่น้องเว้ย ตัวป่า อันยับลงไปอีกนะ เลิกๆมือกันนะ โอ้เลิกเติบได้ป่านี่เอา มาอึ๊บ อืม อืม สองตัว นั่น ปลาอย่างเนาะปลาเก้ง บ่ ปลาเก้งปลาเก้งตัวหนึ่ง ปลาเวียนไฟตัวหนึ่งบ่ เดี๋ยวเบิ่ง อืม ไปพี่น้องบ้านนี้มาเมื่อพี่น้องเลย มาฮอดท่าเลยพี่น้อง เอาเหือมาจอดแล้ว เก็บเหือแล้วพี่น้องเลย เอาเมื่อบาทนี้ พอได้กินอยู่ดอกปลากระได ใครแหน่อยู่ได้พี่น้องเลย ดิ ปลา ดิ ได้หลายเติบได้พี่น้องมือนี่ก็ได้ <laughs> ใครแหน่อยู่ได้พี่น้อง โอ้ยเป็นตามาอยู่พี่น้องเลย ตามมาหาอยู่แบบนี้โอ้ยได้การปลามีแต่ตัวงามงามพี่น้องปลาพูดดิ พูดอะ ได้การอยู่พี่น้องเลยปลาขาวพี่น้องเป็นส่วนมาก ใครอยู่ พอได้อยากได้กินอยู่แบบนี้ เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ